ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ก็อยู่กับผม NeverKla นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาสอนการทำสเปรย์แอนิเมชันนะฮะ ก็ทำให้มันเคลื่อนไหวได้นะฮะ โอเค ก็ สำหรับลิงก์สเปรย์นะฮะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปก็ไม่ต้องพิมพ์มานะฮะ ก็เข้ามาเลย โอเค ก็สำหรับคลิปที่แล้วนะฮะ ก็คือไอคลิปน่ะ นะฮะ ก็ยังไงอะ แค่ช่วยมันก็สามารถพ่นได้นะ แต่ว่าผมมั่วนะฮะ ตอนนั้นผมมั่วบอกเลยนะฮะ โอเค ก็เข้าลิงก์นี้มานะฮะ ก็จะมีหลายแบบนะ เป็นสเปรย์แอนิเมชันนะฮะ animate นะฮะ โอ้ช่างมัน แล้วก็ anime art นะฮะ มีการ์ตูน มี comic book อะไรสักอย่างนะฮะ แล้วก็ funny music อะไรเนี่ยเต็มไปหมดนะฮะ ก็เข้ามาดูได้นะ มันมีหลายแบบเลยนะฮะ โอเค ก็ให้เราเข้ามาที่ animated นะฮะ พี่ขออภัยนะ ก็เข้ามาแล้วนะฮะ เราก็เลือกนะฮะ เลือกมาสักหนึ่งอันนะ เอาอันไหนก็ได้นะ เลือกมาสัก หนึ่งอันนะฮะ ก็ผมจะเอานี้แล้วกันนะฮะ เท่ดีนะฮะ โอเค ก็ให้ท่านผู้ชมนะฮะ กดคลิกไปตรงที่หน้ามันนะ เดี๋ยวเน็ตช้า ขอโทษขอโทษ เน็ตช้ามาก ช้าจริงๆนะฮะ โอเค พอเข้ามาแล้วนะฮะ ก็ให้ท่านผู้ชมเลื่อนมาข้างล่างนะ จะมีตรงนี้อยู่นะฮะ ก็ให้ท่านผู้ชมดาวน์โหลดไป หนึ่งที แล้วก็จะมีให้กดตรงนี้อีกหนึ่งทีนะฮะ กดไปปุ๊บ ก็จะโหลดให้แล้วนะฮะ แล้วก็ออกจากเว็บไปได้เลยนะฮะ โอเค ก็ต่อไปนะฮะ ก็ให้ท่านผู้ชมเข้ามาที่ Steam นะฮะ กดมาที่คลังนะฮะ แล้วก็มาตรงเกม แล้วก็ให้เราคลิกขวาตรง Team Fortress แล้วก็ กดคุณสมบัติ มาตรงไฟล์ภายในเครื่องนะฮะ แล้วก็เปิดหาไฟล์ภายใน แล้วก็ให้เรา คลิกตามผมเลยนะ กด double click เข้าไปเลย กดมาที่ TF แล้วก็อันเนี้ยนะฮะ แล้วก็เข้ามาที่ VGUI แล้วก็ให้เราสร้างโลโก้นะฮะเนี่ย บางคนจะไม่มีคำว่าโลโก้นะ ให้ท่านผู้ชมกดที่ขวา สร้างนะฮะ แล้วก็โฟลเดอร์ ตั้งเป็นโลโก้นะ แบบนี้นะฮะ โอเค ก็ double click เข้าไป แล้วก็ออกตรงนี้ไปได้เลยนะ ออกไปเลย โอเค แล้วก็มาที่ PC เครื่องนี้มาดาวน์โหลด ก็ให้ท่านผู้ชมแตกไฟล์เลยนะฮะ ก็ เอาแค่สองอันนี้นะโอเค ก็กดตัดนะฮะ คลิกขวาหรือลากเข้าไปใส่เลยก็ได้นะ แต่ผมจะกดตัดนะฮะเพราะว่ามันอยู่ได้ดี โอเค คลิกขวาวางปุ๊บก็สำเร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวลองเข้าไปในเกมนะฮะ เดี๋ยวตัดไปเลย โอเคมาแล้วนะฮะก็ให้ท่านผู้ชมกดมาที่ตัวเลือกนะฮะมาผู้เล่นหลายคนแล้วก็กดอันเนี้ยสักอย่างเนี้ยมันเขียนว่าอะไรไม่รู้นะฮะ โอเค คลิกไปหนึ่งทีนะฮะแล้วเราก็เข้ามาที่ TF นะฮะแล้วก็เหมือนเดิมเลยอันเนี้ยแล้วก็มา VGUI โลโก้แล้วเราก็กดตรงนี้นะฮะนี่ แต่มันคลิกไปปุ๊บเราก็จะได้แล้วนะฮะกดนำไปใช้กดตกลง จะลองเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ดูนะฮะอ่ะเดี๋ยวเข้าไป casual แล้วกันผมขอตัดไปเลยนะฮะโอเคนะฮะเราก็เข้ามาใน casual แล้วนะฮะก็จะให้ท่านผู้ชมดูนะว่า casual มันสามารถทำได้จริงๆนะฮะการพ่นสเปรย์น่ะ มา ให้ท่านผู้ชมกดตัว T นะฮะเดี๋ยวก็ เดี๋ยวเราจะ paint ตรงนี้เลย โอเค ปึ๊บ มันก็ติดแล้วนะฮะก็จะเป็นแอนิเมชันแบบเนี้ยก็ขยับได้นะ เพื่อนก็เห็นนะ ไม่แน่ใจนะน่าจะเห็นนะสำหรับ casual หรือว่าไม่เห็นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเซิร์ฟชุมชนเนี่ยเห็นแน่นอนนะฮะ โอเค ให้เราออกเถอะนะฮะ เนี่ยก็มีประมาณนี้นะถ้าจะลบก็เข้าไปเหมือนเดิมนะฮะก็เข้าไปที่เดิมอ่ะแล้วก็ลบทิ้งได้เลยนะฮะ ก็สำหรับการเปลี่ยนก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะฮะเหมือนเดิมหมดโอเคมา ก็ คลิปนี้นะฮะก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ชอบมากๆอย่าลืมกด sub ส่วนใครแคร์ก็ทำทุกอย่างนะฮะก็ช่วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะก็จะ200 subscribe แล้วก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืม donate ของให้ผมด้วยนะฮะก็จะได้เอามาทำคลิปเนี่ยไม่มีไอเทมนะฮะมาทำคลิป <laughs> โอเค บาย